โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ผักบุ้งฝรั่งจ้ะพุ่น ใส่หมดเลย จะเอายังไงล่ะคะ เอาไงล่ะคะ พูนน้ำแตกผักผักเลย พูน บูนนะ อือหือ โอ้โห อือหือ ถุงผักบุ้งฝรั่ง เด้อจ้าเด้อ อืม พูด แต่สวยๆงามๆไปเลยมื้อนี้ อืม พูด กองไว้กองไว้เบิ่งกันนะ พูด พูด คักบ่ หักแป๊บเดียว คักบ่จ้า ลงทางพี่ อืม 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 หักสวยๆกันไปเลย พูด พูด <laughs> หมด จังได สวยก็สิเลือกเอาแต่ยอดอวบๆเด้อ พูด อืม พูด สวยอ่ะ อันนี้สวยจะเลือกนะ อืม อันนี้สวยจะเลือกนะคะ สวยก็จะเลือกเป็น โอ้ย ตรงนี้ โอ้ยลมกิน อืม ลมกินจะสวยสิยางขึ้นมาหอด ลากไส้มา อืม อืมอืม อืม อืม พูด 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 สองหยอดนี่อวบๆนี่ พูด ห้า ยอดนี่มากินแต่แบบนี้ละ อืม พูด โอ้กล่องกล่อง อืม อืมอ๋อ อืม พูด พูด สุดยอดของความสวยเลยนะจ๊ะเนาะ <coughs> นี่กำลังขึ้นอ่อนๆนี่โอ้ย พูด พูด สุดยอดเลย หืม พุ่นนะ เบิ่งแล้วเนี่ยพุ่นนะสับลาบอยู่พุ่นนะ นี่มันแล้วงามคักหลาย อืม อืม จังสีนั่น แกงแสบนี่ <coughs> ที่จอยเอาไปให้ไอ้ ลูกสาวกับน้องสาวปลูกอยู่เมืองไทยนะจ๊ะได้กับแม่ <coughs> แม่อยู่ทางชัยภูมิ <coughs> บ่ฮู้ว่าของแม่ทางชัยภูมิมันเกิดละไปแต่ว่าของลูกสาวน่ะต้นบักใหญ่เลย เอาลงดิน สี่มือแหละน้องอิงเอาลงดิน สวยสดงดงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่อยากพาก เพิ่นได้แดดเมืองไทยเฮา อืม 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 ยอดใหญ่ๆนี่ อืม โอ้หักเลย พุ่นน่ะ สับหลาบอยู่พุ่นน่ะ มีปัญญาเอาบ่ หือ เบิ่งแน่น เบิ่งเอาเลยแน่ เบิ่งในกล่องบัดบ่งามเบิ่ง เบิ่งนอกกล่องอะนะ อืม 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 พูดนะ อืม เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่า <coughs> คือว่าใส่มีดตัดเอามันจะงาม มันก็งามอยู่จ้ะแต่ว่ากับความว่า อืม อยากหักให้ฟัง ว่ามันอวบมันกรอบ จะ อืม พุ่นน่ะ ความอวบของเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันขั้นเขียวอีหลีเด้ พุ่นน่ะ ขั้นเขียวอีหลีเด้ว่ามันธรรมดาเด้ อืม พุ่นน่ะ โอ้ย อืม <coughs> ผักบุ้งฝรั่งนี่มันเป็นยาได้จ้ะเด้อ ยาเพิ่นเอาไปใส่ใส่ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาโรคผิวหนัง เกี่ยวกับผิวหนังเนาะ ให้ไปซื้อมาเด้อจ้ะเด้อไปซื้อมากินเพราะว่า ผักบุ้งฝรั่งนี่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดสามารถเอาไปเฮ็ดยาได้จ้ะ อืม พูดนะ พูดนะ ทำเป็นยา อืม อืม โอ้ย จักสิมีปัญญาเอาบ่พุ่นน่ะ เอาปันไดพุ่นน่ะ เป็นดงพุ่นจักสิมีปัญญากินบ่แต่ว่าจอนนี่สิพาเลือกเอาตั้งแต่ ยอดอูบวบจังสีพ่อแม่พี่น้องจ้าเนี่ย พุ่น ยอดอูบวบนี่มันคักแท้เด้ จังซี่ อืม นั่น จังซี่แล้วมันคักนะ บ่ดอกมื้อนี้เพิ่นเลือกได้ เพิ่นก็ทำทรงเป็นเลือก ต้องส่งไปเลือกซะแล้ว อืม พูน อืม นี่เบิ่งแน่นี่ แกงส้ม <coughs> แกงไอ้เฮ็ดไอ้ตำเครื่อง ปลาสุกดีแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า ปลาสุกดีแล้วปัจจุบัน จังเอาหน่อไม้ ผักบุ้งฝรั่งลงนะจ้ะเด้อ จึงเอาผักบุ้งฝรั่งลงใส่เสื้อสุดท้ายแล้วก็ปิดหม้อเลยเพราะว่าเพิ่นเปื่อยเร็ว ผักบุ้งฝรั่งนี่เปื่อยเร็วขนาด คันนั้นคันแกงโดนร้ายนี่ มันสิเป็นเมือกเมียกแม่จ้ะมันจะเป็นลื่นๆเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ เป็นลื่นๆเพิ่นบ่คัก นั่นน่ะ บ่คัก ของเราเนี่ยนี่ พูนน่ะ พูนน่ะ นี่จังสี่แล้วจังเป็นตะกินนี่ อวบๆนี่พูนจักอึดพูน เฮ้ย สะอ่อน มื้อนี้เจอว่าฉันเอาหลายเด้อ เดี๋ยวจอยสิแบกลง <coughs> ก็สิไปหารถนี่บ่ได้ จอยก็สิลอยล่ะประเทศนี้ เดี๋ยวจังสิอันนั้น นัดกันน้องสวยมาทางพี่จังมือ อืม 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 ยอดบวบมันจังสิมันยังคักนี่น้อยๆนี่ หึ คือว่าแตกแล้วนาง อืม คือดังโป๊ะๆล่ะคะ พูนพัวบัดนึง จะอึดดิพูนนะเฮ้ย เลือดขนาด คักอยู่จ้ะคักคักคักโอ้ยเอาบ่ได้ละพ่อแม่พี่น้องเลยฝนตกมื้อน่ะ ตกฝนตกลมแห้งอีกต่างหากจ้ะ ฝนตกใส่หัวคนแล้ว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ข่อยก็ยังยังมั่นอยู่ พุ่นน่ะ อืม มึงยอดนี่นี่ พุ่นน่ะ นี่นี่ เอามากองใส่นี่พ่อแม่พี่น้องเลยนี่ พุ่นน่ะ โอ้ยฝนตกฝนตก <laughs> เอาไปได้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลยเอาไปได้แล้วฝนตกใส่หัวไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ผ้าหักแข่งกับฟ้ากับฝนจากบาทมันก็แล้วมันคือขักแท้ ฮะ เอาเอาจังไดอืม ตกมาดูฝนน่ะ อืม ลมแห้ง ป๊อดเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้โหเบิ่งต้นนี่ อืม พุ่นน่ะ เอาไปได้อีกแล้ว ฝนตกข้ามหัวใจแล้ว ลงมาบ้านพ่ออะไรก็จะมาตกข้ามกัน พุ่นน่ะ หน้ากล้องก็ไล่เพราะหน้ากล้องเด้อบัดนี้เด้อ พุ่นน่ะ คักแล้วฝนน่ะ สงัดฝนเนี่ยบัดนี้พุ่นน่ะ อี หน้ากล้องกะจิไล่เนี่ยต้องขอโทษขออภัยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่ว่าจะกระสู่ขนาดเด้พุ่น ยังบ่เศร้าอยู่ นะ อืม นี่ต้องยอดจังสี่มันยังคักเนี่ย นี่เบิ่งนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืม จะว่าเขาสิซ้ำใดติ อืม พูนน่ะ อือหือ แต่ยอดลูกบวบ ออกไปหญ้าเอ้ย แต่นักผักบุ้งถึกน้ำเส้นกับพ่อแห้งแล้วพุ่นน่ะ คักคัก เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น หน้ากล้องจะไล่มัดจักเบิ่งใดเบิ่งบ่ได้ต้องขอโทษขออภัยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกจ้ะฝนตกคักตกแน่ พุ่นน่ะช่วงนี้ก็ตกซุมื้อแหละพ่อแม่พี่น้องพอเลิกงานมาฝนก็ตกลัดโลด แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะ มันสิเศร้าเก็บก็อดบ่ได้เบิ่งแน่นี่ ไป นี่ อืม อืม นะ เฮ้ย โอ้คลิปนี้จะก็ขอขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลุมด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะต้องขอโทษขออภัยฝนตก นะเอาอีกแล้วไปแล้วจ้ะกราบลาไปด้วยยอดผัก บุ้งฝรั่งสวยๆงามๆอวบๆของจอยฮักดังโป๊ะโป๊ะเลยนะจ๊ะเนาะอุ้ยเลือดอีหลีจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พุ่นนะ ชมความสวยงามของผักบุ้งฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยอดเพิ่นนี่เปรี้ยวสุดยอดเลยนะจ๊ะเด้อ เปรี้ยวจริงๆพุ่นนะ เปรี้ยวอีหลี สับลาบอยู่พุ่นนะ อยู่ไสเขาก็มีว่าจักสิเก็บไปฝากผู้ใดแน่ <laughs> สุดยอดและเป็นดงเลยจ้ะ สวยงามอีหลี เบิ่งหน่อยๆนี่ที่จริงมันน่าสิเอิ้นได้ยังก่อนล่ะ เอ หน่อไม้ฝรั่งเนาะคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ พุ่น ที่จริงมันน่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งเบิ่งแน่นี่จ้ะ อืม นิดหน่อยนี่ก็ดัง อืม พูด ที่จริงนะคือพวกเจ้าว่านั่นแหละ ไอ้ ตัดออกมันจะงาม ก็งามอยู่นั่นเด้ แต่ว่าก็อยาก ก็อยากหักให้เบิ่ง หักจังสิมันก็งามนะจ๊ะเนาะนี่แต่มันก็บ่ดังโป๊ะๆแล้วนี่มันก็งามแล้วนี่ พุ่นน่ะเป็นลูกเพิ่นน่ะ จังสิ ก็งามเด้ถ้าตัดมันนี่ เฮ็ดให้เบิ่งนี่ มันก็บ่ได้ดังโป๊ะๆแล้วเนาะ คือจังพวกเจ้าว่าน เป็นหยังคือมักตบหัวเห็ดติ โอ้ก็อยากให้ <coughs> ให้รู้ว่าเห็ดน่ะมันไอ้ เห็ดน่ะมันไอ้เน่าบ่หรือบ่เน่า ก็อยากให้ฟังความอวบความอันของมันนะจ๊ะนะจังสิ ความอวบความอันของเห็ดว่าเป็นสดเป็นใสแบบใด ก็คือหน่อไม้ฝรั่งไอ้ก็คือผักบุ้งฝรั่งนี่แหละจ้ะนี่ นี่นี่ลองตัดให้เบิ่งซื่อๆได้นี่ ลองตัดให้เบิ่งซื่อๆนี่ มันก็งามมาแล้ว มันก็บ่ได้อารมณ์นั่นแหล้ว คือจังหลายคนเพิ่นมักเอ มันน่ะหักดังโป๊ะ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 ติ บางคนก็ว่า คือบ่ตัดมันจังสิงามอ่ะ ทั้งตัดทั้งหักกันแล้วว่า สวยหั่นแหล้ว มันบ่ดังโป๊ะโป๊ะแล้ว บ่ดังโป๊ะโป๊ะ สวยงาม แต่ที่นี่สิพาหักดังโป๊ะโป๊ะแล้วบัดนี้พุ่น จะอึด นี่เป็นหญ้าห่อไปบ่ นักแล้ว <laughs> เลือดอีหลี